ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ถ้าเวลาที่เราเจออุบัติเหตุรถจมน้ำเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีวิธีการในการช่วยเหลือหรือต้องปฏิบัติยังไงอย่างถูกต้องบ้างคะ
ครับในกรณีที่เราเป็นผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็รถตกลงไปในน้ำเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยอันนี้สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุฉุกเฉินอะไรก็ตามก็คือตั้งสตินะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาต่อให้ จดจำความรู้มาหรือว่าฝึกอบรมมาแล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าตอนนั้นไม่มีสติเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้ผิดพลาดแล้วก็อาจจะหลงลืมได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราตั้งสติแล้วนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ที่รถนั้นตกลงไปในน้ำเนี่ยในตัวรถเองเนี่ยมันก็จะมีอากาศอยู่ตามส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นล้อรถยนต์นะครับ หรือว่าในห้องโดยสารก็ดีเนี่ย มันก็จะพยุงรถเอาไว้ได้ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็คือประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีเนี่ย ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ รีบลดกระจกลงนะครับ รีบลดกระจกลงแล้วก็ ปีนออกมาที่ด้านนอกตัวรถนะครับ ถ้าจะถ้าจะให้ง่ายนะครับ ก็ออกมาด้านนอกตัวรถเนี่ยแล้วก็ขึ้นมายืนอยู่บนหลังคารถนะครับ เพื่อตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
ในระยะต่อไปเนี่ยเป็นระยะที่รถเริ่มจมน้ำลงไปแล้วนะครับ คือมีน้ำเริ่มมีน้ำเข้ามาในตัวรถเนี่ย ระยะนี้นะครับประตูรถน่าจะจะเปิดไม่ออกนะครับ
ค่ะ
ผมได้เคยไปทำการทดลองเนี่ยเพราะว่าแรงดันน้ำที่มันอยู่ด้านนอกนะครับ มันดันให้ประตูเนี่ย ไม่สามารถเปิดออกได้ ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่า รถของใครที่เป็นระบบกระจกมือหมุนซึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้ก็พบว่าไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็เปิดกระจกออกมาแต่ว่าถ้าเป็นระบบที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เครื่องยนต์ถ้าหากว่าท่านไม่ได้เปิดกระจกไว้ก่อนเนี่ยเมื่อเครื่องยนต์อาจจะดับนะครับเพราะรถเริ่มจมลงไปในน้ำแล้วเนี่ยการเปิดกระจกจะจะจะทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องหาวัสดุแต่ต่างๆใดๆเนี่ยในรถเนี่ยมามาใช้นะครับ
อืม
วัสดุที่เราแนะนำนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะ มีในผมเชื่อว่ามีในรถทุกคันก็คือพนักพิงศีรษะนะครับ
ค่ะ
ถอดพนักพิงออกมาเนี่ยมันจะมีก้านเหล็กอยู่สองก้านนะครับ
อืม
ให้ ก้านเหล็กก้านหนึ่งนะครับตอกลงไปในเขาเรียกว่าเป็นช่องหน้าต่างนะครับ ช่องที่
ค่ะ
เวลาที่เราเปิดกระจกลงมาแล้วมันจะมีแบบเป็นร่องอยู่ตรงนั้นนะครับ ให้ตอกลงไปในนั้นแล้วก็ออกแรงงัดแรงๆนะครับ กระจกก็จะแตกออกนะครับ แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยก็รีบปีนออกมาจากหน้าต่างนะครับหรือว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้ารถใครที่เป็นไปได้นะครับ ก็จัดหาพวกอุปกรณ์ทุบกระจกนะครับ อุปกรณ์เรียกว่าเป็นทุบกระจกที่มีขายทั่วไปไม่ไม่กี่บาทนะครับ ตามท้องตลาดเนี่ยเอามาติดรถไว้นะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะทุบกระจกได้แล้วก็ตัดเข็มขัดนิรภัยได้เนี่ยอันนี้ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ทีนี้ในจังหวะที่ถ้าหากว่ายังออกไม่ได้แล้วก็ รถเริ่มจมลงไปในน้ำแล้วนะครับ
ค่ะ
เวลาที่รถนั้นจมลงไปในน้ำแล้วเนี่ยแรงดันน้ำภายในนะครับกับแรงดันน้ำภายนอกเนี่ยมันจะเท่ากัน
อืม
มันจะทำให้ประตูเนี่ยเปิดออกได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ให้เราเนี่ยนะครับ ตั้งสติดีๆนะครับจังหวะนี้เนี่ยด้านบนของ ผนังรถเนี่ยมันจะเริ่มเหลืออากาศน้อยลงน้อยลงนะครับก็ให้เรานะครับทำการสูดอากาศเฮือกสุดท้ายนะครับแล้วกลั้นหายใจนะครับจากนั้นเปิดประตูนะครับแล้วก็ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำโดยทั่วไปแล้วนะครับร่างกายของคนเราเนี่ยเวลาที่เราหายใจเข้าไปเต็มปอดเนี่ยแล้วเราทำตัวนิ่งๆในน้ำเนี่ยมันจะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำได้เองโดยอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
ตอนนี้หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะลอยขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าหากว่าว่ายน้ำไม่เป็นจะทำอย่างไรนะนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมว่ายน้ำเนี่ยนี่เป็นเป็นทักษะเป็น skill ส่วนตัวนะคงต้องมีการ ฝึกซ้อมเอาไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเรารู้ตัวว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยก่อนที่จะออกมาเนี่ย ให้ลองมองหาวัสดุนะครับวัสดุที่สามารถลอยน้ำได้ ในรถนะครับอันนี้ก็ก็ลองมองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่อาจจะเป็นเป็นเบาะนะครับหรือว่าเป็น
ค่ะ
ถุงพลาสติกนะครับเอามาผูกมัดให้แน่นให้ด้านในมีอากาศนะครับแล้วก็พยุงตัวลอยขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับอันนี้ก็เป็น คำแนะนำนะครับในการที่จะเอาตัวรอดจากกรณีที่รถจมน้ำแล้วก็เราจะติดอยู่ในรถครับ
อืม แต่สิ่งสำคัญส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เกิดอุบัติเหตุรถจมน้ำแล้ว คือสติเลยไหมคะ เพราะว่ากว่าที่จะตั้งสติได้ แล้วก็จะนึกถึงวิธีการอย่างที่คุณการันเล่าให้ฟังได้นี่คือคงเป็นเรื่องลำบากเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าคนคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาตกลงไปแล้วนะครับหรือว่าไปอยู่ในเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีความตกใจนะครับถ้าหากว่าเราไม่ตั้งสติเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้ให้เรื่องของการปฏิบัตินะครับอาจจะผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งสตินี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างอย่างวิธีที่พี่กำลังแนะนำเรื่องของการแบบ ถ้ารถลงไปมันจมไปเยอะหมดแล้วแล้วก็สูดหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วพยายามออกจากตัวรถเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าตอนตอนนี้เนี่ยประตูมันจะเปิดได้แล้วนะครับแต่ว่า
อืม
การสูดหายใจเฮือกสุดท้ายแล้วกลั้นหายใจเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งก็คือทำให้เราเนี่ยมีอากาศหายใจสองก็คือทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำได้ง่ายขึ้นครับ
อืม
อืมครับ ก็ต้องถือว่าเป็นเป็นวิธีที่ถ้าเกิดเราเราจำแล้วเราตั้งสติเนี่ยก็ถือว่าโอกาสรอดนี่ก็สูงเลยนะครับพี่
ใช่ครับแต่ว่ากว่าจะไปถึง step นั้นเนี่ยคือถ้าตอนที่เราตกลงไปตอนแรกนะครับ หลายคนนะฮะที่เจอก็คือเป็นห่วงรถนะครับพยายามที่จะ คิดว่าเอ๊ะฉันจะขับถอยออกไปหรือฉันจะทำยังไงคือเป็นห่วงรถนะครับตอนนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าในช่วงที่ตกลงไปในน้ำนะครับในห่วงเวลาแรกๆเนี่ย มันจะยังออกจากรถเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายนะครับถ้าตอนนั้นเนี่ยหนีออกมาให้ไวที่สุดเนี่ยอันนี้ก็จะเพิ่มโอกาสการรอดได้มากครับ
อืม
อืม ครับ อ่ะก็
ที่ผ่านมา ที่ผ่านมามี มีสถิติหรือมีการเก็บรายงานไหมคะว่าอุบัติเหตุจากการเนี่ยค่ะ ช่วยเหลือของคนที่กรณีรถจมน้ำเนี่ยค่ะ มีโอกาสรอดมากน้อยขนาดไหนอะคะ
เอ่อจริงจริงจริงแล้วเนี่ยสถิติในประเทศไทยยังไม่ได้มีการเก็บอย่างเป็นทางการนะครับว่าถ้าหากว่ามีมีรถตกลงไปในน้ำแล้วเนี่ยจะมีโอกาสรอดมากมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า เท่าที่ได้ไปสืบค้นมานะครับอุบัติเหตุในการที่รถตกลงไปในน้ำเนี่ยในแต่ในแต่ละปีนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ ประมาณเฉลี่ยประมาณยี่สิบครั้งต่อปีนะครับทั่วประเทศนะครับแต่ว่าก็ยังยังไม่ได้เก็บสถิติว่ามีเรื่องของความสูญเสียมากน้อยแค่ไหน
อืม
เคยมีกรณีในในกทมนะครับเคยมีกรณีที่ รถนะครับหล่นลงไปไม่ไม่ไม่ได้ตกไปในน้ำนะครับแต่ว่า เป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่าจอดอยู่ตรงทางยูเทิร์นแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วม นะครับอันนี้ก็ก็ ก็มีความสูญเสียมีเหตุการณ์ที่เกิด เหตุเหตุการณ์เสียชีวิตได้เกิดขึ้นก็คือเสียชีวิตในรถก็มีครับอันนี้ไม่ต้องไม่ได้ตกลงไปในน้ำแต่ว่า จอดอยู่แล้วก็น้ำค่อยๆท่วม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 ขึ้นมาแล้วก็เสียชีวิตนะครับถ้าถ้าถ้ายังจำกันได้ในเหตุการณ์ที่เป็นข่าวเมื่อประมาณสักปีสองปีก่อนเนี่ยครับ
อืมค่ะ
อ๋อครับ อ่ะก็วันนี้ขอบพระคุณพี่การันมากนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อา